สวัสดีค่ะท่านหัวหน้าแล้วก็ท่านผู้บริหาร ในเครือข่ายทุกๆท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะดิฉันนางเพ็ญศรีแก้ววัน เป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านพลครก ตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง ได้บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโคกสิงห์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันนี้ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านพลครกซึ่งเป็นระยะเวลา3 ปีก็พอดีช่วงตอนนี้ก็มาเกษียณอยู่ที่บ้านพลครกซึ่งเป็น ภูมิลำเนาของตัวเองแล้วนะคะแต่งงานกับนายลำไยแก้ววันมีบุตรธิดาด้วยกัน3 คนซึ่งปัจจุบันก็ได้รับ ให้ดูแลหรือทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ จากการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ใน การเป็นครู นะจนมาถึงปัจจุบันนี้จนถึงเวลาเกษียณช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะใจหายนิดนึงนะคะกับคือจะต้องออกจากภารกิจที่ตัวเองรับผิดชอบมาเป็นเวลาอันยาวนาน นะจนถึง 60 ปี ก็ รักศิษย์ทุกๆคนนะที่ผ่านที่ได้ทำการสอนและได้เคยปฏิบัติงานมาตั้งแต่ โรงเรียนบ้านโคกสิงห์จนมาโรงเรียนบ้านโนนโพ ตอนสองก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านจันงามแล้วก็มาสุดท้ายที่โรงเรียนบ้านพลครุก ก็ ดีใจนะคะที่จะได้ยุติการปฏิบัติงานแต่ก็เสียใจในการที่จะต้องจากกับเด็กๆซึ่งก็รักเด็กทุกคนนะคะ ที่เคยลำบาก ที่เคยทำหน้าที่เป็นครูสู้กันนักเรียนทั้ง เด็กที่ดีและเด็กที่ไม่ดีเด็กที่โตกับเด็กที่เล็กๆเริ่มแต่ชั้นอนุบาลก็ผ่านมาแล้วจนถึงประถมมัธยมก็ได้ทำการสอนผ่านมาแล้วก็ได้รับทั้งความดีและความไม่ดีได้รับความชื่นชมและความไม่ชื่นชมอยู่ในนี้นะก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเป็นครูอย่างมาก ก็สู้กันนะคะก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านและก็ ขอให้คุณครูที่เหลืออยู่ทุกท่านได้มีความสุขในการทำงานนะคะ ค่ะความภาคภูมิใจในชีวิตการรับราชการครู นะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นครูก็คือเป็นผู้ที่รับภาระคำว่าครูก็คือหนักอยู่แล้วนะคะได้รับใช้ชาติได้ ช่วยเหลือนักเรียนได้ ปรับปรุงพัฒนานักเรียนเด็กนักเรียนที่เรารับผิดชอบเด็กไทยทุกคนนะที่เรารับผิดชอบในโรงเรียนก็อยากให้เขามีความรู้มีความสุข มีอนาคตที่ดีก้าวไปในอนาคตนะเป็นที่ภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูที่ทำหน้าที่สอน ก็ภูมิใจที่เราได้ช่วยเด็กมาจนถึงขณะนี้นะก็ ขอให้ นักเรียนได้มีความรู้ได้มีคุณธรรมสำหรับตัวเองในการประพฤติตัวเองในอนาคตให้มีอนาคตที่ดีต่อไปทั่วหน้าทุกคนค่ะ
มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ
ค่ะส่วนสิ่งที่ มีประสบการณ์มานานแล้วก็อยากจะฝากคุณครูรุ่นใหม่นะที่มาอยู่โรงเรียนบ้านพงครก หรือทุกท่านคนอื่นก็เหมือนกันนะคะก็อยากให้คุณครูดูแลนักเรียนช่วยเหลือนักเรียน ให้มีความรู้ให้มีคุณธรรมดูแลเขาให้มีความรู้จะได้มีชีวิตก้าวหน้าต่อไปในอนาคตเป็นที่ภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูผู้อยู่เบื้องหลัง ส่วนนี้ก็ขอดูความสำเร็จของนักเรียนดูความก้าวหน้า ช่วยเหลือความก้าวหน้า ในประเทศชาติต่อไปค่ะ